โย่ก็ขอสวัสดีวัยรุ่นชาวก็อทชากันทุกคนด้วยนะฮะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานอยู่พอสมควรนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิว DX Chemy Nijigon ซึ่งก็จะเป็นเคมี monster ตัวสุดท้ายที่ไม่พอเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนร่างของตัวเองให้กลายเป็น gimmick item ที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กันกับ Dx Gotchadriver เพื่อแปลงร่างเป็น มาสค์ไรเดอร์ ก็อทชาร์ทร่างสุดยอดอย่าง rainbow gotchard ได้นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยจะมีแสงสีเสียงแล้วก็ลูกเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไปติดตามชมกันได้เลยฮะ ก็เมื่อเราทำการแกะกล่องมาแล้วนะสิ่งที่เราจะได้มาภายในกล่องเลยเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวของเคมีนิจิกอน1ชิ้น และจะเป็นในส่วนของไรเคมีการ์ดของนิจิกอนอีกทั้งหมด2ใบ ซึ่งเจ้าการ์ด2ใบนี้เนี่ยก็จะเป็น key สำคัญที่จะทำให้มาสค์ไรเดอร์ ก็อทชาร์ทเนี่ยเปลี่ยนเป็นร่างของ rainbow gotchard ได้นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวของเคมีนิจิกอนเนี่ยก็จะมีโทนสีหลักเป็นสีฟ้าตัดกับสีส้ม ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโทนสีที่เป็น main หลักของ มาสค์ไรเดอร์ ก็อทชาร์ทเลยนั่นเองนะฮะ ในส่วนของตรงมือทั้งสองข้างของตัวนิจิกอนนะฮะสามารถกางออกได้ ตรงส่วนหัวนี้นะฮะสามารถกดลงไปได้ เพื่อเอาไว้ใช้เล่นเสียงของเจ้าตัวนิจิกอนเอง รวมไปถึงเสียงของตัวนักแสดง พระเอกอย่างอิจิโนเสะโฮทาโร่ได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะ และในส่วนของริมฝีปากด้านล่างของเจ้าตัวนิจิกอนเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มนะฮะที่เมื่อหากว่าเรากดไปปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวนิจิกอนตัวนี้นะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดเตรียมพร้อมที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กับตัวของ Dx Gotchadriver นั่นเองนะฮะ ตรงด้านในสุดตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของที่กั้นถ่าน แล้วก็ที่ใส่ถ่านเนี่ยแอบเนียนซ่อนเอาไว้นะฮะ ก็ในส่วนของเจ้าตัวนิจิกอนนะฮะก็จะใช้ถ่านกระดุม LRCC ทั้งหมด 3 ก้อน ก็เรียกได้ว่าใช้ถ่านกระดุมเยอะขนาดนี้เนี่ยลูกเล่นแสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มแน่นอนฮะ
ニジゴンレインボーブレス。こんちゃ、おいらはニジゴン。ゴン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 レッツラゴンホタロゴンゴンゴン20ゴンチュ共に戦うゴン。変身だゴン。コココゴン。にじにじ決めるゴン。ニジゴンニジゴン。
全てのケミーと仲間になる。それが俺の夢だ。よし、ガッチャンコだ。
ニジゴン、任せろゴン。変身。俺は rainbow gotchard だ。これで決める。みんなを呼ぶゴン。行くよみんな、一緒に戦おう。決めるぜゴン。レインボーフィーバーフィーバーフィーバー。ガチャ。
<laughs>
レインボーブレス。
<laughs>
レインボーガッチャード、ガッチャード、ガッチャード。レインボーフィーバーフィーバーフィーバー。スチームライスチームホッパー。
ก็ตรงนี้นะผมก็ไม่ขอเอาการ์ดทุกใบมาเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะมันด้วยความที่แบบมันอาจจะเยอะเนาะรวมไปถึงมันก็มีการ์ดหลายใบเนาะที่ผมยังตามเก็บไม่ครบนั่นเองนะฮะแต่ก็ขอให้เข้าใจในจุดนี้นะครับผมว่าแม้ว่าเราจะมีการ์ดที่เป็นแบบตัวธรรมดาก็ตามเนาะหรือว่าเป็นการ์ดแบบพิเศษเป็นการ์ด rainbow พิเศษที่เราแบบต้องไปเปิดซองเพิ่มเนี่ยขอแค่การ์ดพวกนั้นเนี่ยมันเป็นการ์ดที่มันก็ช่างโกกันเนาะมันเข้าคู่กันมัน best match กันไม่ว่าจะเป็นการ์ดชนิดไหนก็ตามสามารถนำไปเล่นคู่กับตัวของ DX Nijigon นี้ได้ทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นเสียงในการอัญเชิญ gotchard ร่างบอทเคมีต่างๆนะฮะออกมาให้เราได้ยินกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วสำหรับ Dx Chemy Nijigon ชิ้นนี้นั่นเองนะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมเอาง่ายๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ DX Geese 9 เมื่อปีที่แล้วผมรู้สึกว่าลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยของเจ้าตัวนิจิกอนเนี่ยมันจัดเต็มแล้วก็โอเคกว่านะมันดูคุ้มค่าคุ้มราคากว่าที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสียงพูดนักแสดงที่มันแบบมีเพิ่มเข้ามาเนาะเสียงของตัวเคมี่เองที่แบบมีใส่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยก็ถ้าเทียบกับตัวของ DX Geese 9 ปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Geese 9 เนี่ยมันดูแห้งไปเลยแต่ก็กลับกันนะในส่วนของเสียงแปลงร่างเป็น Rainbow Gotchard เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวหวือหวาหรือมันแบบไม่ได้อลังการงานสร้างเท่ากับไรเดอร์รุ่นพี่4คนก่อนหน้านี้นะฮะผมรู้สึกว่าเสียงแปลงร่างเป็น Rainbow Gotchard เนี่ยคือมันธรรมดาที่สุดแล้วที่ผมรู้สึกว่าได้ฟังมานะก็ใช่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นแบบมันไม่ดีเนาะคือผมรู้สึกว่าเสียงของการแปลงร่างเป็น Rainbow Gotchard เนี่ยมันรู้สึกแบบมันให้อารมณ์เป็นวัยรุ่นนะฮะคือฟังแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสดใสก็คือทิ้งความอลังการไปนะฮะทำให้มันเข้ากับทีมเนาะคือแบบพอผมได้ฟังแล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ refresh นะคือมันนี่มันคือช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง DX ร่างสุดยอดนะที่ผมอยากจะบอกเลยว่าควรค่าแก่การเก็บสะสมอยู่พอสมควรเลยนอกจากที่เราจะเล่นเสียงแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถนำเอาเคมีการ์ดใบต่างๆเนาะทั้งหมดทุกใบที่เรามีนะฮะมาเล่นคู่กับเจ้าตัวของ DX Nijigon นี้ได้อีกด้วยนั่นเองก็เรียกได้ว่ายิ่งมีการ์ดเยอะนะก็ยิ่งเล่นสนุกกับเจ้าตัว DX ชิ้นนี้ได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะ ครับผมเอาล่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า